โซ่หลุดงั้นเหรอเนี่ยกำลังซ่อมให้งั้นเหรอ
จะว่าไปเธอเนี่ยเอาจักรยานไปซ่อมสักที
ใกล้มากเลยค่ะ
โน่นไงร้านฉันเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องก็ได้แต่เลี้ยงข้าวเย็นฉันแทนแล้วกัน
โอเรียวคุงพาผู้หญิงมาด้วยเหรอครับ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะแม้แต่ตัวเองยังแปลกใจเลย
ชอบเขาแล้วสิ
เอ๊ะ
เรียวเฮกับโทโมจังคบกันแล้วงั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีคนดีๆบ้างเหรอ
ก็แค่เพื่อนธรรมดานะ
แบบนี้เหรอ พวกเราเน่ะคบกันแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าโดนผู้ชายคนนั้นหลอกเอาเหรอ
เราคบกันเป็นเรื่องเป็นราว นายไม่ต้องทำเรื่องแบบนั้นเพื่อปกป้องคนแบบฉันก็ได้
แต่ฉันก็ไม่คิดว่านายควรจะไปโกรธบังโกะนะ
เธอโกรธอยู่งั้นเหรอ
เลียวเฮคุงนะชอบฉันที่ตรงไหนอย่างนั้นเหรอ พวกเรานะรู้จักกันมาก่อนสินะฉันอยากจูบกับนาย
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง